อันนี้มุมหน้าบ้านจ้ะ อันนี้ก็หน้าบ้านทั้งนั้นจ้ะ แถบนี้หน้าบ้านนะ เพื่อนๆไม่เคยเห็นจอยเดินพาเดินดูรอบบ้านเนาะ ในบ้านไม่ให้ดูจ้ะ ให้ดูรอบ รอบๆก็พอนะ
สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆ วันนี้ไม่มีอะไรมากหรอกจ้ะ จะให้ดูกล้าผักที่จอยเพาะเอาไว้ในบ้านจ้ะ อันนี้กล้ามะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศบ้านเรา อันนี้มะเขือเทศที่จอยสั่งมา สั่งมาได้เป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ แตงร้านจ้ะ จอยเพาะเอง แตงกวาบ้านเราอะจ้ะ นะ ก็จะมีห้าหกกระถางจ้ะ นี่ก็ใช่จ้ะ มะเขือเทศแฟนชอบกินไง จอยก็จะเพาะไว้ขอบหน้าต่างอย่างนี้จ้ะ อันนี้ต้นไอ้นี่จ้ะ แมงลักจ้ะ นะ แมงลัก ไม่แน่ใจว่าแมงลักหรือโหระพานี่แหละจ้ะ เดี๋ยวเขาโตสักหน่อยก็จะดูรู้นะว่าเป็นต้นอะไรจ้ะ ช่วงประมาณเดือนหน้าจ้ะ จอยถึงจะได้นำออกไปปลูกนะเพื่อนๆมา เพราะว่าช่วงเนี้ยมันเอาออกไม่ได้จ้ะ เพราะว่ากลางวันร้อน กลางคืนเป็นน้ำแข็งจ้ะ นะ มันยังหนาวยังเป็นน้ำแข็งช่วงกลางคืน แต่เดือนหน้าจ้ะ กลางเดือนหน้า จอยจะเอาออกไปปลูกในสวนจ้ะ เอาไปลงสวนลงกระถางก็ว่ากันไปนะ ไปดูข้างนอก ก่อนจะออกไปข้างนอกก็มีอยู่อีกจ้ะนะ อันนี้ก็พวก อันนี้จอยคิดว่าเป็นไอ้นี่จ้ะ เป็นแมงลักจ้ะนะ ต้องเข้าใจเนาะ มันออกมาเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยปล่อยจ้ะ จอยก็เพาะเอาไว้เผื่อมันไม่พอไงเพื่อนๆนะ ก็เพาะเยอะๆอย่างเงี้ยแหละจ้ะ นี่ก็ใบบัวบกจ้ะ ไม่รู้จะรอดไม่รอดจ้ะเพื่อนๆ ก็เอาไว้ในบ้านจ้ะ เขาไม่ค่อยชอบร้อนนะเพื่อนๆนะ เขาชอบอากาศอับชื้นอะ เย็นๆอย่างนั้นอะ ไม่ใช่เย็นๆมากนะเพื่อนๆ เหมือนกับว่าอากาศแบบเฉอะแฉะอย่างเงี้ยจ้ะนะ ร่มๆหน่อยอย่างเงี้ย ไปดูนอกบ้านกัน อันนี้ก็โต๊ะของจอยจ้ะ โต๊ะกินข้าวข้างนอกจ้ะ ไอ้ที่ว่าเห็นผ้าคลุมก็คือ ไอ้กล้านี่จ้ะ กล้ามะกรูดจ้ะ ไม่ใช่กล้าหรอก ต้นมันนี่แหละ จอยเปลี่ยนดินก็เลยต้องเอาถุงคลุมไว้อย่างนั้น มันจะได้แบบ รากเขาจะได้แบบฟื้นตัวเร็วจ้ะนะ ถ้าเราไม่เอาไอ้พลาสติกคลุมอย่างเงี้ย มันจะตายจ้ะ นี่จ้ะ กำลังงาม มะกรูดจ้ะ อันนี้จอยคิดว่ามันตายแล้วไงเพื่อนๆนะ จอยก็เลยลองเอามาชำไว้อย่างเงี้ย มันฟื้นจ้ะ นะ ฟื้นขึ้นมา อันนี้ก็ฟื้นขึ้นมาเหมือนกันจ้ะ ช่วงที่จอยขนมาจากสวนจอยอะ นะจ๊ะ ถ้าต้นเขาแข็งแรงหน่อยนะเพื่อนๆนะ เราจะบอกไว้ต้นมะกรูดแข็งแรงหน่อย เขาจะใบเขียวแบบนี้จ้ะนะ จะใบเขียว เขียว เขียว เขียวจัดอะ อันนี้มันยังไม่แข็งแรง มันเหมือนใบอ่อนอยู่จ้ะ มันจะเป็นเขียว เขียวอ่อนเนาะ อันนี้เขียวแก่ นี่เขียวแก่ อันนี้เขียว เขียวอ่อน แล้วมันจะมีพวกคล้ายๆแบบเพลี้ยแมงมุมจ้ะ แล้วเราจะมองไม่ค่อยเห็นหรอก เราต้องเอากระดาษไอ้นี่ เอาไอ้สำลีชุบน้ำเช็ดจ้ะ มันจะออกมา มันจะทำให้ใบเป็นรูๆแบบนี้จ้ะ มีด่างๆอย่างเงี้ยนะ ถ้าไอเนี่ย ถ้าเพลี้ยแมงมุมนะ แล้วมันก็จะชักใยไปทั่วใบกับต้นจ้ะ มันก็จะทำให้ต้นแบบว่าใบแบบ ใบหยิกใบงอจ้ะนะ มันจะเป็นเพลี้ย เราจะมองไม่ค่อยเห็นหรอกจ้ะเพื่อนๆ มันจะคล้ายๆฝุ่นอะมองคล้ายๆฝุ่นนะ แต่ว่าถ้าแดดส่องมานี่เราจะเห็นมันเดินขยับขยับ เดินไต่กันอยู่นะ อย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ยจ้ะ เมื่อวานจอก็นั่งเช็ดเอากระดาษ เอาไอ้สำลีชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดใบกับลำต้นอยู่จ้ะ นั่นก็ใช่จ้ะ มีอยู่กี่กระถางเนี่ย ห้ากระถางจ้ะนะ ถ้าเอาแยกอันนี้ออกก็เจ็ดกระถางจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้คะน้าจ้ะกำลังงาม นี่กำลังงาม อันนี้ผักชีกำลังงอกจ้ะ แต่ก็ไม่ทันนก นกชอบมาเขี่ยตอนเช้าๆจ้ะ นี่ เนี่ยผักชีจ้ะจอยเอามาโรยรอบๆต้น ไอ้ต้นพุมจ้ะ radish อันเนี้ยจอยก็หาขวดนมมาตัดๆอย่างนี้แล้วก็แยกผักคะน้าใส่ไปจ้ะ อันนี้จอยปลูกไอ้นี่จ้ะ ขิงจ้ะ ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะ ทุกปีก็ขึ้นอยู่จ้ะ ปีนี้ไม่รู้จะขึ้นไหม นี่ อันนี้ก็มะกรูดจ้ะ เอาออกมาตากแดดจ้ะเพื่อนๆนะ เสียงนกยามเช้าๆ เอาผักสลัดมาใส่ในตรงนี้ด้วยจ้ะนี่ผักสลัด ผักสลัดหอม อันนี้ก็ต้นหอมจ้ะ ปลูกเอาไปกินกินต้นมันจ้ะ ผักคะน้าผักคะน้าเห็นไหมมันเหลือจากไอเนี้ย จากหอยทากจ้ะ นี่ก็เอาไว้ใส่ไว้ปลูกมะเขือเทศ เห็นดอกอันนี้ไหม ดอกซากุระจ้ะ หลังบ้านจอย อันนี้รถพี่แอนดี้ รถพี่แอนดี้ จอยมีรถสองคันจ้ะ คันสีดำกับคันทำงานของแอนดี้นะ นั่น ต้นดอกซากุระ มีสองต้นจ้ะนะ ขี้เกียจเดินออกไปข้างนอก เพื่อนๆ ซูมให้ดูเอา ขี้เกียจเดินออกไปนอกบ้านเพื่อนๆ ใส่ชุดนอนด้วยไง กางเกงชุดนอนเนี่ย ตัวมินี่ <laughs> ตัวมินี่ ใส่ชุดนอน ยังไม่เปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยน แต่เช้าอยู่เลยจ้ะ 7 โมงเช้าอยู่เลย นี่จ้ะ ก็ผักนี่แหละ ในสวนนี่แหละจ้ะ ปลูกพอได้กินในบ้าน สวนหลังบ้าน แล้วก็ปลูกในสวนด้วยจ้ะ นะ ปลูกสองที่ วันไหนจอยขี้เกียจไปสวน จอยก็เก็บกินในเนี้ยจ้ะ นะ แต่พวกมะระอะไรอย่างเงี้ย จอยจะเอาไปลงที่สวนไง มะระ มะเขืออย่างเงี้ย มะเขือเปราะอะ แต่มะเขือเทศจอยจะเอาไว้ที่นี่ถังหนึ่งนะ ใส่ถังดำน่ะ แล้วก็แตงร้านอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบ่งไว้อย่างละต้นจ้ะ อย่างละต้นสองต้นในนี้เนาะ แล้วก็จะเอาไปลงที่สวนด้วยจ้ะ เสียงนกจ้ะ บ้านจอยนกเยอะ นกเขา แต่เช้ามาก็มีเสียงนก ไอ้ตัวที่มันมาจิกผักจอยเนี่ยจ้ะเพื่อนๆ นะ มันก็มาหากินพงกินผักมันนั่นแหละ ช่วงกักตัวก็อยู่เนี่ยจ้ะ พอได้เห็นธรรมชาติแบบสวยๆ หน่อยเนาะเพื่อนๆ เนาะ จอยเอาออกมาไว้กลางวันอย่างนี้นะเพื่อนๆ นะ เดี๋ยวช่วงไอ้เนี่ยจอยก็เอาเข้าบ้านจ้ะ จอยไอ้นี่ก่อน เลื่อนก่อน แต่ไม่งามเท่าของพี่ทรายจ้ะ เพราะว่าจอยย้ายที่บ่อย เดี๋ยวจอยก็ย้ายเข้าสวน เดี๋ยวจอยก็ย้ายเข้าบ้านจ้ะ เพราะว่าบ้านกระจก เรือนกระจกจอยมันเป็นเรือนกระจกพลาสติกจ้ะ ถ้าเป็นน้ำแข็งมามันก็ตายจ้ะ มันไม่รอดเนาะ จอยก็ขนเข้าบ้านมั่ง ออกสวนมั่งนะ ขนเข้าขนออกมันเลยไม่งามจ้ะ เราขนบ่อยๆ มันจะไม่ดีต่อผักเนาะ แต่ว่าจอยเข้าบ้านแล้วจ้ะ จอยคงไม่เอาไปสวนแล้วแหละ แต่ถ้าต้นใหญ่กว่านี้อาจจะขนกลับไปสวนเหมือนเดิมจ้ะนะ ถ้าต้นใหญ่กว่านี้จอยอาจจะขนกลับไปที่สวนเหมือนเดิม แต่ตอนนี้เอาไว้ที่นี่ก่อนจ้ะ เอาไว้ที่นี่ก่อน ถ้าเอาไปที่สวนคราวนี้ก็ต้องแบบคุมให้อย่างดีอะจ้ะ คุมลำต้น แล้วไม่รดน้ำจ้ะ จะปล่อยให้เขาแบบให้ดินแห้ง ถ้ารดน้ำอะ แล้วดินมันเปียกอะ ถ้ากลางคืนมันเป็นน้ำแข็งอะ มันจะทำให้ดินกลายเป็นน้ำแข็งจ้ะ เพราะว่าดินมันอมน้ำอยู่ไงนะ น่าจะ สวน ไอ้ตรงนู้นที่ว่าเป็นตะข่าย ตะข่ายต้นไอ้นั่นจ้ะ ต้นโบตัน ต้นดอกโบตันจ้ะนะ
สวนเล็กๆหลังบ้าน เมื่อก่อนจอยไม่มีสวนจอยก็ปลูกใส่กระถางอย่างนี้เลยจ้ะนะใส่แบบนี้เลย เมื่อก่อนเนี่ย ไม่มีไม่ไปหาเช่าสวนไม่ได้สมัยก่อน ก็จะปลูกใส่ในกระถาง ปลูกใส่กระถางอย่างเงี้ย เอาไว้กิน ปลูกเกือบทุกอย่าง สมัยก่อนนะปลูกเกือบทุกอย่างเหมือนกันจ้ะ พอภาวะฉุกเฉินเนาะออกไปไหนมาไหนมันลำบากก็ปลูกกลับมาปลูกอย่างนี้ได้จ้ะ เดี๋ยวมันเขียวชอุ่มมันก็จะดูสวยจ้ะเพื่อนๆตอนนี้มันก็ดูเหมือนรกรุงรัง เต็มพื้นที่ แต่เดี๋ยวมันโตมันก็ดูดีจ้ะมันเพราะมันเขียวมันสวยไงปนกับดอกไม้ปนกับผลไม้นะผัก คือจอยจะไม่จัดให้มันสวยงามจ้ะเพื่อนๆจอยจะจัด แบบของจอยอย่างนี้แหละจอยปลูกผักกินจ้ะจอยไม่ได้มาจัดสวนให้สวยงามนะ เพราะช่วงนี้มันจัดไม่ได้หรอกจ้ะมันต้องเอาปลูกอะไรไว้กินก่อนนะพูดถึงอะนะ เนี่ยแหละ บรรยากาศ ยามเช้าๆต้นซากุระก็อยู่ข้างหลัง สวยงามจ้ะตามท้องเรื่อง เห็นไหม จะพาออกไปเดินดูข้างนอกก็บอกรถเขาก็จอดอยู่จ้ะรถเขาจอดรถใต้ต้นไม้ไว้ไง นะ จะพาออกไปดูก็กลัวเขาว่าเราไปถ่ายอะไรของเขา พาออกไปดูสักหน่อย สวยงาม มีหลายต้นอยู่จากแถวซอยบ้านจอยเนี่ย พวงสวยอยู่จ้ะ นก นี่จ้ะ สวยเนาะ กลับบ้าน เดินใส่ชุดนอนแล้วเวิร์กอยู่เนี่ย เดินใส่ชุดนอน ยืนคุยกับคนข้างบ้านจ้ะ เขาพาลูกไปเดินแต่เช้าก่อนที่จะคนจะออกมาเยอะกันเยอะนะจ้ะ นะจ๊ะนะ นั่นแหละ ส่วนหน้าบ้านจอยมันก็ดูไม่ดีหรอกจ้ะนะ อันนี้ก็เดินอ้อมจ้ะอ้อมบ้านจอยนี่แหละ ไปไหนไม่ค่อยได้เพื่อนๆเนาะช่วงนี้ พูดค่อยหน่อยเด้อคนเขาหลับกันเพื่อนๆคนเขานอน พูดดังไม่ได้อันนี้บ้านจอยนะเนี่ย ในบ้านจอยจ้ะ มันจะมีทางเดินเห็นไหมทางเดิน ทางเดินมาบ้านจอย จะออกไปทางหน้าบ้านเพื่อนๆ หน้าบ้านจอยนี่ปลูกอะไรไม่ได้หรอกจ้ะ นี่ อันนี้หน้าบ้านจอย อันนี้คือหน้าบ้านจ้ะ อันนั้นก็หน้าบ้านเพื่อนบ้านนะ เพิ่งตัดหญ้าไปเพื่อนๆ เห็นไหม เห็นผักตามขอบหน้าต่างไหม นี่แหละบ้านจอย อันนี้ต้นดอกไม้นะเพื่อนๆนะ นี่ อันนี้ต้นดอกไม้จ้ะ นี่ อันนี้ดอกไม้เพื่อนบ้านจ้ะ ของคุณตาคุณยายข้างบ้านจ้ะ สวยเนาะ น่าจะ อันนี้หน้าบ้านนะเพื่อนๆนะ ไม่ใช่หลังบ้าน หน้าบ้าน
อันนี้มุมหน้าบ้านจ้ะ อันนี้ก็หน้าบ้านทั้งนั้นจ้ะ แถบนี้หน้าบ้านนะ เพื่อนๆไม่เคยเห็นจอยพาเดินดูรอบบ้านเนาะ ในบ้านไม่ให้ดูจ้ะ ให้ดูรอบ รอบๆก็พอนะ อย่างเงี้ยจ้ะ พี่แอนดี้คงจะตื่นแล้ว ได้ยินเสียงเมียนะ อันนี้บ้านจอย ทางนี้ นู่น ปีโป้แล้วนู่น สวัสดีครับสิ แอนดี้
<laughs> ให้ดูหวัดดีเมียอยู่นั่นจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็ทางลงไปถนนจ้ะ นี่ ลงไปถนน นู่นทางขึ้นจ้ะ ทางขึ้นไปทางสถานีตำรวจจ้ะ ขึ้นมอไปก็สถานีตำรวจ ดอกซากุระเยอะจ้ะ
ไป กลับเข้าบ้านดีกว่า เข้าบ้าน เข้าบ้านดีกว่า อันนี้หน้าบ้าน จอยไม่เข้าหน้าบ้านกันนะ ส่วนใหญ่จอยจะเดินเข้าหลังบ้านกันจ้ะ ดูบิ ทักทายหมาจ้ะ หมาที่จอยเลี้ยง มานี่ Come here. Say hello. นั่น คางละ ออกมาเยี่ยวจ้ะ มันออกมาเยี่ยว เนาะ ไป เข้าบ้าน ไปเลย เออ ไม่ต้องคางอะไรมากมายหรอก ดีใจ นานๆที่ได้เจอผู้คนเนาะ <laughs> อยู่ในบ้านนะ Come here. ดูไป ได้ยินไหม อย่างเงี้ยแหละ มันก็ทำให้คนอื่นเขาตื่นกันน่ะ ทักทายแบบลิงหลอกเจ้าใส่จอยอยู่ นี่ก็จะ มุมในบ้าน มุมรอบบ้าน ไม่ใช่ในบ้าน มุมรอบบ้านจ้ะ เนี่ย ดู สวยงามอร่ามตาจ้ะ ไปไหนไม่ได้ก็เดินรอบบ้านอย่างเงี้ยจ้ะ เดินทุกวัน เพื่อนๆคงจะเบื่อน่าดูนะ มันจะเดินเลยนักหน้าไหน รอบบ้านเนี่ยเนาะ
<laughs> ไม่มีที่จะไปจ้ะ จอยไม่มีที่จะไปจอยก็พาเดินรอบบ้านนี่แหละจ้ะ ไม่มีที่จะไปก็เดินเข้าเดินออกนะ ในบ้านนี่เบื่อกันเป็นแถวเลยค่ะเซ็งเซ็งเงี้ยเนาะ เดี๋ยววันหลังจอยจะมานั่งกินข้าวนอกบ้านให้ดูอีก ได้ยินเสียงหมาเนี่ยหมาตัวเมื่อกี้ แล้วก็ได้ยินเสียงนกเสียงคนข้างบ้านคุยกันเพื่อนๆเอ้ย entertain สนุกเฮ่เฮ่ของจอยอยู่ครับเนาะนั่งกินด้วยหวาดผวาว่าใครจะส่องมองเราอะฮะ นะ <laughs> พ่อใหญ่ข้างบ้านก็แอบดูจอยกินข้าว เพื่อนจอยก็อยู่ข้างบนนั่นน่ะเจ้าของหมาก็มองมาตรงข้างบนเนาะชั้นสองมองมานั่งกินข้าวอะไรข้างนอกบ้านอย่างเงี้ยนะ คุยคนเดียวด้วยประมาณเนี้ย โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะบายค่ะทุกคน